ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้โขสุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเมื่อคืนนี้นอนอยู่ในวัดป่าค่ะพี่น้องค่ะนอนอยู่วัดป่า โอ้ฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย ฟังเอาละเด้อนี่เสียงกบเสียงเขียดพี่น้องเอ้ย เสียงกบเสียงอึ่งพี่น้องโอ้ ห้องสนั่นหวั่นไหวเลยพี่น้อง ค่ะตามหาตัวดีตัวเด็ดฝากตอน FC แฟนช่องเนาะค่ะแล้วก็เป็นธุระ ให้ FC เนาะค่ะผู้เพิ่นอยาก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อยากให้ ปู่เพิ่น เจิมวัตถุมงคลให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะปลุกเสกวัตถุมงคลก็ได้เดินทางมาเฮ็ดให้ FC แฟนช่องเนาะค่ะอยู่กลางดงกลางป่าช้าพี่ละค่ะพี่น้องค่ะ โอ้เมื่อคืนนี้นอนมีแต่ถาดตัวนี้พี่น้องค่ะ เนาะ พูดนะลายสายอยู่ โอ้แต่ว่าก็บ่ได้ไปเข้าฝันดอกว่าพี่น้องค่ะ เพิ่นก็อยู่พ่อเพิ่นเฮาก็อยู่พ่อเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ป๊าดเสียงพี่น้อง ลงไปบ่ได้มันหกพี่น้องมันหก เมื่อคืนนี้เห็นเข้าเจ้ามาไต่หลายหลายพี่น้องคือจังสิได้หลายแต่ว่าแอดเห็นมันเต้นไป ห้องน้ำอยู่พี่น้องค่ะเห็นมันเต้นไปห้องน้ำอยู่ มีแต่อึ่งพี่น้องเสียงอึ่ง โอ้บรรยากาศธรรมชาตินะคะพี่น้องเนาะ
ผมแล้วผมป่านผมก็ขนลุกแล้วโอ้โห
โอ้ ผู้ทางคุณพ่อเนี่ยท่านได้เห็นนะพ่อเนาะ
แต่ไม่ทันได้เห็นโอ้
โอ้แต่ว่าปู่นี่เพิ่นเห็นแล้วว่าเขาเจ้ามาต้อนรับเนาะ
ผู้เพิ่นเห็นแล้วผู้ นั่นละเพิ่นเอามาต้อนรับ
อืม
แต่ก่อนก็มีในบ้านเราไปได้เนาะอาจารย์เนาะแต่ก่อนเนาะ
อืม
พอดีวนดูหนังอยู่นี้แล้วก็ไปดูหันอีก
ค่ะ
ปู่เพิ่นทาอยู่ว่า
โอ้
ปู่เพิ่นทาอาจารย์
ค่ะอ๋อ
นั่นล่ะ ปู่เพิ่นทาอาจารย์แล้วบัดนี้เราไปกับอาจารย์เลยนะ ไปพ่อฮอดปุ๊บรถเขาว่าเนี่ยปู่เอิ้นแล้วว่า
อืม
ไหวตัวกันจักใส่ปู่เหลียวหากันไม่เห็นตัว
เออ แนวผู้เฮาบ่หูแจ้งตาใสเนาะแนวว่าหูแก้วตาทิพย์เนาะ
แล้วเฮาน่ะแม่นเฮามูแจ้งตาใสเฮามันเป็นธรรมดาคนธรรมดา
ค่ะ
ผมก็แล้วเพิ่นว่าปู่ว่าโอ้ว่าแม่นอัญญานี่ไม่มา
อื
ไหวตัวได้เข้าไปก็คนลุกแล้วเลยจะ
ม ค่ะ
เฮ้ยยานถึงมียานเดี๋ยวว่าปู่เราแพงแพงเนาะคอยนี่ไปทำงานอยู่ใส่นี่เราไปนำหมดเลย
อืม อืมค่ะ
แค่เล่ามีไปสอยนี่ตายอยู่ฝั่งพม่าหูตายเลยว่า
โอ้
สมัยนั้นขับรถ ขับรถไปนำทหารประมาณยิ่งเดียวนี่เว้ยหลัว
ค่ะ อืม
ใครไปเอาของนี่ ใครเข้ามาโรงพยาบาลนี่โอ้ยว่าไปเอาของอยู่พม่า
อืม
เขามีเฮ้อบานนี่
ค่ะ
เขานี่เหม็นกินเหม็นโอ้ยเกือบตายบานนี้มือได้เจ็ดได้อาทิตย์กว่า
อืม
เขานี่เหม็นเขานี่กิน
อืม
วิญญาณมันไปแล้วบานนี้นอนอยู่เลย
อืม
ปู่ละมาเขาว่าซักไม้กันเท้าของเพิ่นมันมีคืนนี้ได้เขาว่างามเมื่อว่า
ค่ะ อืม
ซักไม้กันเท้ามาแล้วไปเมื่อไปเมื่อเพิ่นว่า
อืม
ผมก็ลุกยางเลยเลียวเบื้องสังขารหัว
อืม
เดี๋ยวเบื้องผมแล้วนอนแต่ว่าแต่ผมพอลีเห็นห้วยพอคืนยังนอนอยู่เฉยๆว่าโอ้มาแล้ววะมีได้แล้วหมอนี่เขย่าแล้วหมอนี่ว่าผมตายแล้วหมอนี่
เออ อืม
ปลุกดาวเรืองดาวเรืองลุกลุกลุกดาวเรืองลุก ปู่แล้วมาปู่หรือวะโอ้ไม่ไปหรอกปู่เอ้ยตัวว่าขึ้นกลับขึ้นก็กลับเฮาล้างตัวของเขาว่าเริ่มหูจักว่าโอ้เฮานี่สั่งอาศัยเขาอยู่ว่าเฮานี่
อ๋อ
ลุกขึ้นมาทั้งใครทั้งลุกขึ้นมากินน้ำกินในดีเลยหมอก็งึดพ่อหมอว่า
เออ
หมอ
ให้ว่าตายคืนก็ว่าได้เนาะพ่อเนาะ
ก็ว่าเอา หายแล้วหรือเขาว่า
อืม
หมอเขาว่าโอ้หายแล้วผมว่า
ค่ะ
ผู้สิงบอกว่าน้ำบอก
ปู่สิงแล้วไปนำเอา
อืม โอ้ปู่สิงห์ให้ว่าปู่สิงห์ไปนำเอาฮอด
ปู่สิง ไปนำเอาว่าเขาคอยนำมาบ้าน
พม่า อ๋อ
นี้คอยกับฝืนให้รถบ้านนี้คอยกระยานโนคอยกระยานโนกินตื่นมากก็กินข้าวสันกินข้าวกินเพลินยังได้ก็
อืม
เหือทั้งเหือทั้งไข่ขาวแล้วเขามันยานโนคนเฮาโนว่ามีเคยเห็นเกิดมาโน
ค่ะ
พอปั๊บกินก็ทุกหัว
อืม
ปู่เฮานี่
อืม
ปู่นี่ศักดิ์สิทธิ์นำคอยนี่ไปตลอดเลยเล่า
โอ้ที่เพิ่นสิไป เลี้ยงมื้อนี้น่ะเนาะ
ไปเลี้ยงมื้อนี้แหละละปู่เฮานี่
อ๋อค่ะ
อันนี้
คักเหรอ
อืม
ถ้าสั่นไปน้ำมอนเด้อ
นั่นล่ะ
ลูกมาหลานเด้อเอา
อืม
ไป
แล้วคุณรถไปน้ำเด้อจ้า
โอ้ให้ว่าเป็น
<coughs> ทางไปเฮียนเล่าละ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของบ้านคู่
น่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน
คู่บ้านคู่เมืองเนาะพ่อเนาะ
คู่เมืองเขาผู้หนึ่งมาเอาผ้าป่ามาทุกปีมาล่ำฟ้อนอยู่นี่อันฟ้อน แล้วว่าเขาไปถวายนะล่ำถวายเต็มเขาไปล่ำอยู่บ้านนี้3 ปีแล้วเขาล่ำอยู่
ค่ะ อืม
เป็นฮันนี่รวยไปฮันนี่เขาว่าปู่ไปเฮ้อ้เลยเขาว่า
โอ โอ้ที่แรกๆเพิ่นมาขอพรปู่นี่บ่ค่ะพ่อค่อยรวย
แมน
คุมื้อนี้รวยคักเลยแม่นบ่ค่ะ
ไหว้รวยแล้วเงินสักหลานเขาว่าเราก็ดีเราไปเดเมโจกบซื้อมันนะเราเลยมาเอ็ดรูปปั้นของปู่นอนตัวนี้แล้วเรามาเอ็ดแล้วก็ถวายลง
อืม อืม
<laughs> แต่ละปี3 ปีแล้วจบแล้วเขาว่าแบบว่าไปล่ำถวายเลย3
อืม
ปีขึ้นมือหลังนะมาเมื่อเต็มอยู่วัดแท้แล้วว่าเต็มอยู่หันแล้วไปฟ้อนไปบ้านไปฟ้อนแต่งตัวไปฟ้อนล่ำ
อืม
แล้วไปนั่งน้ำอาจารย์ขึ้นนั้นผมไป โอ้เขามาล่ำอยู่หันโอ้ผลปอนรับอาจารย์บ่ผมว่านั่นนี่แหละ
อ๋อ
<laughs> ผมนอนอยู่หันนะว่า
อืม
โอ้
ผู้ยังก่อผู้ยัง
อันใด
ผู้ทำเกียร์บ่
ใช่
ทำดิ่งบ่
ทำบิงอันนี้นะ
เป็นได้หงดีบ่
อืม
ฮะ
ไฟหงดีบ่แสงสีดีบ่
ดีเขาบิงป้าทำบิงหงดีทำบิง
ไม่ได้ถามเลยจ้ะ
อืม อืมทำบิ่งเป็นจั่งใดพ่อ
แสงแตกต่างกันเลยนะ
ทำบิงเหรอวะ
อืม
ทำบิงเขาเอิ้นว่าทำบิงมันเราเป็นแท่นนั่นนี้ล่ะ
อืม
มื้อนั้นเนาะ ไปแล้วเพิ่น ว่าเฮาไปหนังทำบิงเนาะเพิ่นนิมนต์ท่านอาจารย์อยู่เทิงด่านมื้อนั้นมันมาหลายคือว่ามื้อนั้นน่ะ ผมก็นั่งเพิ่นอาจารย์เพิ่นก็ห่วยใส่แล้วสวด
อืม
<laughs> อภิธรรมอาจารย์ว่าปูศาสตร์นี่ละห่วย ว่าได้เฮาไปนั่งอยู่ทางในดีๆแล้วโอ้ยเขาบ่ได้แล้วเพิ่นว่ามันหลายเพิ่นว่าเขานิมนต์อยู่นี่เอาหนังกับหนังนี้เราใส่มื้อนั้นก็หมดคืนเนาะอาจารย์เนาะ
อืม อืม
แจ้งว่า
โอ้นั่งสอดแจ้งเลยบ่
เร็ว นางสอดแจงเราเดือบังไฟทางหน้าเนาะห่วยเขามาไต่เบ็ดบ่ผมว่ามันมาเบิ่งไฟหืนที่นี่บูดบุบ บ
อืมู
ดไหลลุนๆผมนั่งเอาผมก็นั่งเกิดมาผมก็ไม่เห็นเนาะ
อืมให้ว่าเห็นกับตาเลยมันบ่พอ
ผม มันเห็นกับตาเลยบาดนี้โหผมว่า
อ๋อ ค่ะ
ไปอยู่ภูมิทำบิงเหรอวะเนาะอาจารย์
โอ้
<laughs> อาจารย์
เดินปานใดพ่อค่อยขึ้นมาให้เห็นไฟ
เอาตัวขำเลย
ตอน โอ้เอาตอนหัวค่ำเลย
ตอนหัวขำตอนแรกผมนึกว่าคนใจเบ็ดแต่ว่า
อืม
ไฟมันหืนเป็นแสงทีนี้แล้วผมก็ว่าคนใจเบ็ดผมก็ไม่ถามอาจารย์นะผมก็นั่งเบิ่งอยู่ที่นี่เอ้ยนี่คนบาดดึกขึ้นมานั่งรถโอ้อยู่ใต้ตีนด่านผมบอกเป็นเหล้าหุ่นนี่ปุ๊บ คน มา ปุ๊บ ดับข้าวนู้นวูดปุ๊บ ไปทางนี้หัว
อืม
มันมีแม่นตัวนี่มันมีแม่นไฟใต้เบ็ดตัวนี้แต่ว่าทีนี้
โอ้ โอ้มันเป็นของศักดิ์สิทธิ์แล้วตัว
น่ะเป็นของศักดิ์สิทธิ์แต่ว่า
อืมเห็นคนลุกหนาวคนหนาวลุกบ่พ่อ
ไปอยู่ ผมพยานเด้
โอ้บ่ย้านแม่นบ่
ไปอยู่ตรงนี้นี่เป้าโนทำคอมมิวนิสต์นี่โนอาจารย์โน
อืม
ฟังเสียงน้องเทิงโน เสียงของขายสางหักไม้ใหญ่นี่โป้หนึ่งเอามึงเอาว่ะนาผมกับหนังเสืออาจารย์หนังอยู่เทิง <laughs> ไปผมไปบอกอยู่ทำปุ๊บว่าเนาะจนผู้ตายเนาะ
อืม อืม
ไหน
ทำผมนะผมไปบอกเลยว่าอัน อาจารย์เยอะมานั่งผมว่าผมมันมาชาติสวดมนต์นั่นสวดอภิธรรมเพื่อฟังทีนี้
อืม
ผมนะมาแล้วไหว มือมาแรงก็ใจแล้วหัวอาจารย์เต็มอยู่นี่แล้ววะมา พอดีผมจะไปปุ๊บไปเบิ่งซะก่อนวะ
อืม
มันมีนกไปบอกให้ผม
อืม
จับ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 ไปจับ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 จะพาผมว่ากำลังแต่งตัวอยู่พาเมียอยู่นกมาบอกผมเพ้อไปนะวะ
อืม อืม
ผมก็รีบแล้วขึ้นรถไปก็ขี่รถไปเลยไปก็ไปบอกเขาเพิ่นเด้อมืออื่นมือแรงเด้อมือนี้นะมีมาอาจารย์นะมานั่งสวดอภิธรรมมาฟังผมว่าบอกเฮ้ยอยู่เจ้าของอยู่ตนาหัน
ค่ะ
ผมว่าจะฟังเด้อมันบอกเราบอกไปหลายกันแล้วเหรอวะ
อืม
บ้านนี้ก็มากับมีจะฟังเด้อผมว่าอัดมือเช้ายังอาจารย์ยังนะว่าผมจักนะว่าคนเหลือฟังเด้อฟังมือเช้าอาจารย์ว่าไหวพอตายไปเว้าหยังอยู่ฝุ่นว่า
อืม
มาหมดเด้ออาจารย์
อืม
ไหว
อืม
ผมก็นั่ง อยู่หันแล้วหมดคืนแล้วจนตี 3เนาะมามันนั่นเนาะเป่า
อืม
ว่าหนังเนี่ยว่า
อืม
ใจนะว่าเทพจะไปหนังสุมือเหรอว่า
โอ้ให้ว่ามันคักแม่นบ่
มันคักเหรอว่า มันคักเหรอว่า
อืม
ไปอยู่ภูมิบ้านหางนี่ก็ปู้ดอาจารย์เนาะ
อืม
อาจารย์ว่าเด้เขาตายเขาเอาบุญคืนมื้อนั้นสุดท้ายเขาเอาบุญเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ตักเมโมหุงทูดอยู่อาจารย์ว่าเอาผมว่าเก่าหนังอยู่หันแล้วผมก็ดีหนังเหรอว่าใส่ชวนมุน
อืม
อาจารย์เพิ่นรู้จักแล้วว่าผมก็เบิ่งอาจารย์หนังเกลอยู่ไปแล้วอาจารย์เขาไปถามแล้วว่า
อืมค่ะ
เบิ่งคนสมัยแต่เก่าเก่าผมจุกนออาจารย์โอ้ยคนพวกขาพวก
อืม
เลขก็นับบ่สิบพวกนี้
ครับ ถ้าไปบ่ดีฟ้าผ่านะ
อืม
ว่าแม่นเพิ่งนั่นแหละก็ไปไม่ดีฟ้าผ่า
อืม เพราะว่ามันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แม่นบ่พ่อ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่หันของหลายแต่ยัง อันยังใดเขาว่ามันมีทั้งเทิงน่ะยังอาจารย์พาไปเบิ่งมันมีรูปสางตัวนี้นี่ว่ายังอยู่ลุงหลานว่า
อืม
สางศักดิ์สิทธิ์เด้อสางนี่ก็ดี
เพิ่นบอกอาตมาว่าฟ้าผ่าหรือตายมาคนหนึ่งหรือฟ้าผ่า
อืม
บ่
อืม
มันน่ะแม่น ไป
ค่ะ
แล้วก็ขณะอันนกคูเข้มไปเอาอยู่ตรงปุ๊บอันนั้นก็รูปสางคือเดียวมันเป็นสางน้อยมันก็ดี
อืมมันก็
สางน้อยเอาลงมาแล้วพกเจ็กพกมาสร้างเฮ้ยโว้ยเขาถวายไปแต่ก่อนนั้นเพิ่น100,000เขาว่า
อืม
แพงได้100,000แต่ก่อนเขาว่าเพิ่นเอาลงมา
อืมสมัยก่อนแม่นบ่พ่อ
แม่นบ้านนี้เพิ่นจะไปขุดเอาหินนั้นละหินนั้นเอาแมคโครคนที่บ่คนที่นั้นน่ะขาย100,000นี่หั่นน่ะนี่ว่าเขาขายให้อาจารย์
อืม อืม
ขายให้วัดอันยาคูเคนน่ะตายเหรอวะยาคูเคนยาวมันเอาไปยาวไปเลย
โอ้ เออ
เพิ่นเอาเพิ่นไปวัดเนี่ยหักตัวรถนี่หัวอัน
ให้ว่า ไป แตะบ่ได้เนาะพ่อเนาะคล้ายๆกับว่า
แต่ไม่ได้เลยอันสารอันปลายนั่นนะ
อืม
แต่ไม่ได้เลยยาคูเคน
อืม
ยาคูเคนยานเลยเหรอวะ
อืม
ไปเอาของลงมาลายซะได้บางเทื่อเอาหุ่นรถหักเลยไอ้รถเพิ่นรถเรายาคูเคนนะอันนี้แล้วผมว่าภูมินั้นนี่มันแห้งว่าเลยพาอาจารย์ไปนั่งเบิ่ง
อืม เออ
พอไปนั่งปุ๊บมารถว่า
อืม อืม
อาจารย์ก็บอกเลยว่าหูจักบัดว่าผู้อยู่หันนี่อาจารย์เขาไปถามเมืองมัด
เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าของ
น่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หันของอยู่หันอยู่แต่ประตูเมืองหันน่ะเล่าว่าเป็นโอเวนเนาะอาจารย์เนาะอยู่หันเรา
เพิ่นดูแลเนาะ ค่ะ
ข่าวเวน
ยืนยักษ์เป็นยักษ์ขาวโอเวนว่ายืนถือดาบอยู่นี่อยู่
เออ อืม
หันตายหลายคนแล้วเด้แล้วคนก็เอาอันนี้นั้นไปไอเธอเนาะตาย
อืม
3-4 คนเขามีเอ็ดพ่อแห้งว่าเจ้าไปเอ็ดกับเขาหัว
อืม
แม่นบอก เขาก็พลิกคือเดียวแค่ธรรมดานี่เอามือสู้มนุษย์ไม่ได้ได
อืม
ถ้ามนุษย์มองเห็นนี่เอาพระไปไล่โยไม่ได้ที่อยู่เด้อว่าแต่ในนี้เจ้าผิดเหรอว่าเขาเอาไปเลยว่า
เออ เออ อืม
ไปตั้งหลายคนเลยได้อยู่หัน
อืมมัน
เลยพาอาจารย์ไปนั่งเบิ้งผมก็ได้ไปเบิ้งก่อนลาผมก็ไม่เคยเห็นเราเกิดมา
ค่ะ
เมียบอกเฮอว่า
อืม
พอดีไปนั่งอยู่หันแล้วตีสามยังมาอาจารย์หัวอึกอึกอึกมื้อเช้า อาจารย์ว่าพอตายไปว่าอย่างเนาะเพิ่นว่าเขามาเต็มอยู่นี่แล้วโอ้โห
อืม โอ้ให้ว่าสิ่งศักดิ์อันใดเพิ่นบ่อนุญาตนี่
นั่นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะ
ตายหลายศพเนาะค่ะเนาะตายหลาย
ว้าย หลายศพเลยอยู่หันน่ะ
อืม
มันเข้าลุกลู่แล้วนะเขาว่า
เออๆ
คือวันหนังบางคนพ่ายอุจจาระแล้วก็เอาไปถวายเพิ่นแล้วคนก็หึ้นหนังไปทุบหลังเขาว่า
เออ เออ
ทุบหลังอันนี้ไพ่มดมันเป็นสางคล้ายๆคือสางนี่
มันไปสร้าง
อืม
บางคนไปการกบใจกบมากบกบค้ำเขาเนาะอาจารย์เนาะฮันโน
พวกคำ
มือนี่โบมือแล้วนี่
อืม
เขายางมาโบะเลยไปเขาบอกว่าไปปั้นแทนเด้อว่าเขาเป็นคนเอามาโบะเขาเลยเขาอยู่หันนะเขาย่านอยู่หันนะเบิ่งได้เขาฟังว่า
โอ้
รถไปหอดอยู่ก่อน
เออ
อืม
มัน
เขาว่าอาจารย์อาจารย์เขาว่าเออเป็นตาลบัดอยู่หันนะ
เป็นตาลปัดบ่อยู่หั่น
อืม
เป็นหินตาลบัดเนี่ยหินตาลบัดอยู่ถึงหัน
ค่ะ
นั่นล่ะเขามาหนังแน่เขาว่าบ่ใช่แค่โอ้เขาว่าใจพอตายผ้าอาจารย์ที่เลยได้มาหนังเขาว่า
อืมเนาะพ่อเนาะมันเป็น
เขาบอกว่าเออ
ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ผู้ใดไปลบหลู่นี่เว้าบ่ฟังนี่หวาย
ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เว้ยบอกไม่ฟังนี่เรียบร้อยแล้วเจ้าเอ้ย
เห็น เห็นผลทันตาเลยเนาะพ่อ
เห็นผลท่านตาเลยแหละ
เออตายคาหม้องพู้นแหล้วเนาะตาเนาะ
ผู้นึงนี่ไข่มดหำนี่ไข่มันว่าเพิ่นไปหนังหลังสางโอ้โอ้โอ้เพิ่นว่าไอ้ขี้สางไอ้ขี้เล่นอยู่
อืม โอ้ไปขี่เล่นว่าเถาะไปเออ
ขี้เล่นเนาะหมด แล้วก็มีเหลือที่หันก็ดีเขาว่าต่อมาล้มป่วยไปเลยเขา
โอ้ค่ะ
เขาเอาเลยบ่นี้บ่โอ้เขาว่าหินก้อนนี้แม่คือคล้ายๆลูกช้างนี่งามเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
แต่ไม่ได้เป็นโง่นะว่ามันเป็นพระบาททำนี่โอ้ยนางเบิ่งหัน
อืม
รถนี่ไปฮอดเลยว่า
อืม
ไปเบาะเฮอนี่เขาหูจักรถ
อืมค่ะพ่อ
เพราะว่าผมไปเบาะเฮอนี่ว่า
อืม
มา
ค่ะพี่น้องปองไปค่ะสำหรับปู่บุญมีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ878ล่าง11เนาะค่ะอยากรวยฝากโตดค่ะพี่น้องค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังมักจัดคัดผ่านเด้อพี่น้องเด้อ